ฟังพระไตรปิฎกวันละนิด วนโรปสูตร ว่าด้วยการปลูกป่า เทวดาทูลถามว่าบุญย่อมเจริญทั้งกลางวันและกลางคืน ในกาลทุกเมื่อ แก่ชนพวกไหน ชนพวกไหนเล่าตั้งอยู่ในธรรม และสมบูรณ์ด้วยศีลแล้ว ย่อมไปสู่สวรรค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ชนเหล่าใดปลูกสวนไม้ ดอกไม้ผล ปลูกต้นไม้ให้ร่มเงา สร้างสะพาน สระน้ำ บ่อน้ำ และที่พักอาศัยให้เป็นทาน บุญย่อมเจริญแก่ชนเหล่านั้น ทั้งกลางวันและกลางคืน ในกาลทุกเมื่อ ชนเหล่านั้นชื่อว่าตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลย่อมไปสู่สวรรค์ ที่มาพระไตรปิฎกฉบับเฉลิมพระเกียรติ 2549 ภาษาไทย เล่มที่ 15 สุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวัตรข้อที่ 47 หน้าที่ 59 ครับ